สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับห้องเรียนออนไลน์กศน.อำเภอเชียงม่วนนะคะ วันนี้ดิฉันนางพานิสาเชื้อเมืองพานครูกศน.อำเภอเชียงม่วนรับหน้าที่ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พว 11001 ระดับประถมศึกษาค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในบทที่ 9 สารในชีวิตประจำวัน เรื่องที่ 2 สารและผลิตภัณฑ์ของสารที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ค่ะ ในส่วนของผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะคะ เมื่อนักศึกษาศึกษาเนื้อหาในบทเรียนนี้จบแล้วนะคะ เราก็มีความคาดหวังว่านักศึกษาจะสามารถจำแนกประเภทของสารและผลิตภัณฑ์ของสารที่พบในชีวิตประจำวันได้ สามารถอธิบายวิธีการใช้สารในชีวิตประจำวันได้ สามารถอธิบายหลักการเลือกซื้อและเลือกใช้สารได้อย่างถูกต้อง และสามารถเลือกซื้อ และเลือกใช้สารในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ
โอ้โห นักศึกษาคะเห็นผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่บนโต๊ะของครูหรือเปล่าคะ วันนี้ครูไม่ได้มารีวิวสินค้าหรือว่ามาขายของออนไลน์นะคะ แต่นี่คือสารหรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราพบเห็นหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะโอ้แม่เจ้ามันช่างเยอะแยะมากมายซะเหลือเกินใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะก็จะเห็นได้ว่าสารหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราช่างมีมากมายเสียเหลือเกิน นึกไปถึงที่วางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้านะคะ หรือว่าเป็นแบบโกดังใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้เยอะแยะมากมายกันทีเดียว แต่เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสารแต่ละประเภท เป็นแบบไหนกัน งั้นเราลองมาแยกประเภทของสารกันนะคะว่าจะสามารถแยกได้เป็นกี่ประเภท ประเภทที่1นะคะ ก็จะเป็นประเภทที่เรียกว่า สารทำความสะอาดใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้สารทำความสะอาดก็แบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือทำความสะอาดร่างกายของคนเรา แล้วก็ทำความสะอาดภาชนะต่างๆ ก็คือประเภทที่1นะคะ ต่อมาการเกษตรนั่นเองนะคะ วางไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปประเภทที่3ค่ะ ประเภทที่3ก็คือ ยารักษาโรคนะคะ ยารักษาโรคก็แบ่งออกเป็น ยาที่ใช้สำหรับภายในก็คือยาที่สามารถรับประทานได้นั่นเองและยาที่ใช้ภายนอกนะคะ ค่ะแล้วก็มาถึงสารประเภทที่4ค่ะ สารที่ใช้สำหรับการปรุงแต่งนะคะสารปรุงแต่งนี่ก็จะมีมากมายนะทั้งการปรุงแต่งรสชาตินะคะปรุงแต่งกลิ่นนะคะแล้วก็ ปรุงแต่งสีค่ะก็ ความงามนั่นเองนะคะอันนี้คือสารประเภทที่5นะคะเราแบ่งออกตามอะไรคะวัตถุประสงค์ที่ใช้ใช่ไหมคะว่าแล้วแต่ว่าเราต้องการผลิตภัณฑ์นะ ใช้เกี่ยวกับอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า ทำผมนะคะ นี่คือสารที่เกี่ยวกับประเภทความงามนะคะก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ใช้นะคะในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยจะใช้สารเคมีกันเนี่ยเยอะมากมีสารที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำมาแล้วซื้อมาใช้อย่างเหมาะสมมีความปลอดภัยนะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อและก็การเลือกใช้สาร ในชีวิตประจำวันกันนะคะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้สารหรือผลิตภัณฑ์ของสารชนิดใดๆก็ตามในชีวิตประจำวันนะคะ เราต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ค่ะ 1. ฉลากผลิตภัณฑ์ ก่อนซื้อหรือนำมาใช้นะคะ ควรที่จะศึกษารายละเอียดของผลิตภัณฑ์นั้นๆให้เข้าใจ ศึกษาวิธีการใช้ ดูวันผลิตและวันหมดอายุของผลิตภัณฑ์นะคะ 2. ค่ะ ใช้สารหรือผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่จำเป็นเท่านั้น เพราะว่าสารบางชนิดนะคะ ถ้าใช้ในปริมาณที่มากก็จะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ได้ 3. ค่ะ ต้องมีการกำจัดภาชนะที่ใช้แล้วอย่างเหมาะสม เช่น ภาชนะที่บรรจุสารประเภทที่เป็นเคมีทางการเกษตรนะคะ หรือแม้แต่น้ำยาล้างห้องน้ำก็ภาชนะเหล่านี้นะคะ อย่าทิ้งลงไปในแม่น้ำลำคลองโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าจะเป็นอันตรายทั้งต่อสัตว์น้ำต่อสิ่งแวดล้อม และผู้ที่ใช้แหล่งน้ำนั้นๆด้วยนะคะ ค่ะ ในขณะที่เราใช้สารหรือผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ เราก็จะต้อง มี เขาเรียกว่ามีความปลอดภัยในการใช้สารค่ะ เช่น สารเคมีทางการเกษตรนะคะ ในขณะที่เราใช้เราจะต้องดูว่าการแต่งกายชุดนะคะ ก็ต้องมีความรัดกุม มีผ้าปิดจมูก ปิดปากนะคะ สวมถุงมือในขณะที่ใช้ หรือว่าถ้าเรากำลังพ่นหรือว่าพ่นยาทางการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องอยู่เหนือลมใช่ไหมคะค่ะ ก็ศึกษาวิธีการใช้ใช้ให้ถูกวิธีแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมอ่านฉลากนะคะ ให้เข้าใจหรือว่าศึกษาวิธีการใช้อย่างละเอียดก่อนที่จะใช้สารหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะอย่าลืมไปทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้กันเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ครูเยาว์นะคะพานิสาเชื้อเมืองพานก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย